วัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการติดโคมแดง ติดโคมไฟหน้าบ้านเนี่ยมีส่วนช่วยเสริมฮวงจุ้ยหรือไม่ ต้องบอกว่าการที่เรามีโคมไฟหรือโคมแดงอยู่หน้าบ้านเนี่ยแล้วเราเปิดให้สว่างในตอนกลางคืนเนี่ยจะมีส่วนช่วยอย่างมากนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งคือร้านค้าที่เปิดขายตอนกลางคืน และข้อสองก็คือบ้านอาจจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลมีคนสัญจรผ่านน้อย ใกล้ที่ดินเปล่าใกล้ที่รกร้างหรือใกล้วัด โคมไฟสว่างๆหรือโคมแดงที่หน้าบ้านจะมีส่วนช่วยขับไล่พลังหยิน มันจะนำพาในเรื่องของความเศร้าโศกนะครับ ความวิตกกังวล ความเครียด ความกดดันนะครับ ความคิดในแง่ร้ายต่างๆ พวกนี้เป็นพลังหยินร้าย ซึ่งการที่เรามีโคมไฟหรือโคมแดงหน้าบ้านจะสามารถขับไล่เรื่องราวพวกนี้ออกไปได้นะครับ แต่ก็มีข้อแม้ข้อที่หนึ่งนะครับ โคมไฟจะต้องมีความสว่างของหลอดไฟที่สม่ำเสมอหลอดไม่ขาด ข้อที่สองนะครับ ระดับความสูงนะครับจากพื้นจนถึงจุดที่ท่านห้อยโคมแดง หรือว่าจุดที่เป็นเพดานเนี่ยจะต้องมีความสูงเพียงพอนะครับ อย่างน้อยๆก็ สองจุดแปด หรือว่า สาม เมตรขึ้นไปนะครับ อันนี้มันถึงจะให้ผลดี ยิ่งนะครับ ยิ่งตัวอาคารของท่านมีความสูงมากขึ้น เป็นอาคาร สี่ ชั้น ห้า ชั้นเนี่ยระดับความสูงในการติดตั้งโคมนี้ก็จะต้องสูงขึ้นไปให้เหมาะสมกับตัวอาคารสำหรับคนที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ